พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้วนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ GM แจกฮีโร่ฟรีๆยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับนะสามารถรับได้ทุกคนนั่นเองนะครับ รับได้ไม่ยากด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็น่าจะลงตอนช่วงเออสายๆบ่ายๆนะทุกคนนะเพราะว่ารีบจะมาอัปเดตนะครับเผื่อเพื่อนๆเออไม่ได้ไปรับกันนั่นเองนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยทุกคนเออผมเพิ่งไปเห็นมานั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มนั่นเองนะครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับขอแค่คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามนะครับผมนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก่อนที่จะไปเริ่มนะครับวันนี้มี skin ของรัฐเข้ามาใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะเป็น skin ระดับ Legend นั่นเองนะครับก็บอกเลยนะครับว่า skin ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาไปดูโมเดลก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็คือเป็น skin Legend ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่เห็นปะโคตรสวยนะทุกคนนะสำหรับ skin ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับนะราคาไม่แพงนะทุกคนมันมีหลายแพ็คด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับมาที่ตรงนี้นะทุกคนก็คือมันจะมีแพ็คสามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับนะอันนี้คือมันจะได้ทั้งฮีโร่แล้วก็ skin นั่นเองนะครับหรือว่าใครที่แบบมีงบน้อยๆแล้วอยากลองลุ้นลองสุ่มนะครับเผื่อจะได้เนาะก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าฮีโร่ถาวรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า skin นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองนะครับก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วอยากจะลองสุ่มเนาะผมคิดว่าซื้อน่าจะง่ายกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ามันมันดีกว่านะทุกคนนะโอกาสการ drop มันมันก็มีนะทุกคนแต่ว่ามันน้อยนั่นเองนะครับผมนะโอกาสที่เราจะได้นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนทางงานไม่ให้การเสียเวลานะครับผมจะขออนุญาตซื้อไปเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ skin ของลาตัวใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากลองสุ่มด้วยนะครับโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ skin ตัวนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าหมดเวลาไปแล้วนะครับผมนะก็คือแบบช่วงเวลาของรถกิจกรรมอะไรเงี้ยทุกคนมันก็จะขายในราคา ห้าร้อยสิบ คูปองนั่นเองนะครับนะก็ใครที่อยากซื้อและเป็น main ร้านนะครับผมนะก็สามารถมาซื้อตรงนี้ก่อนได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่าจะคุ้มมากๆนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีๆนั่นเองนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่กล่องจดหมายก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่ระบบเนาะก็คือ จี เอ็ม เขาจะส่งเหรียญมาให้นะเดี๋ยวขึ้นให้รูปไปดูเนาะก็คือจะเป็นเหรียญตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะจะสุกส่งเข้ามาในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเล่นนะทุกคนมันก็จะส่งเข้ามาให้นั่นเองนะครับผมนะก็คือตามนี้เลยนั่นเองเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าเล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือจะอันดับนะครับรับฮีโร่ฟรีนั่นเองครับผมตรงนี้ก็บอกเลยนะครับว่าทำได้ไม่ยากนั่นเองนะครับวิธีการแลกรางวัลทำยังไงใช่ไหมทุกคนก็กดมาที่หน้ารวมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาลึกๆหน่อยนะทุกคนสรุปกิจกรรม Amazing สงกรานต์นั่นเองนะครับเออก็ใกล้ช่วงสงกรานต์แล้วก็คือกิจกรรมมากันแล้วนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมนี้เนาะจะมีตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับก็คือเริ่มวันนี้นั่นเองนะครับถึงวันที่หกนั่นเองนะครับผมนะอุ้ยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วหรอสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะก็นี่นะครับเล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือจะอันดับนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหรียญตรงนี้นะทุกคนนะก็คือมันจะมีใช้สามเหรียญนะทุกคนเพื่อแลกตาเชิญฮีโร่นั่นเองนะครับผมนะก็คือตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเล่นสามครั้งก็คือได้เลยหรือเปล่าหรือว่าได้วันละครั้งนั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งจะได้วันนี้เป็นวันแรกเหมือนกันส่วนใครนะครับที่มีกี่เหรียญแล้วนั่นเองนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมดเอ่อทั้งหมดสี่ฮีโร่นั่นเองนะครับก็จะมีทาร่านะครับมากังก้ามีน่าแล้วก็กิลเดอร์นั่นเองครับหรือว่าใครที่มีครบหมดแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถแลกเป็นคัมภีร์ขั้นสูงได้นะครับผมทั้งหมดห้าชิ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเอ้ยนี่ยังมีตรงนี้อีกนะครับผมนะก็คือจำนวนการเข้าร่วมหมดห้า ห้าหรือจะอันดับนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำภารกิจเลยเนาะก็ถ้าเกิดสมมุติว่ารวมกิจกรรมแล้วน่าจะได้ทั้งหมดสองเหรียญแล้วนั่นเองนะครับนะก็คือตรงนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็สามารถมาทำกิจกรรมมาร่วมเล่นตรงนี้ได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับร่วมสนุกรับ skin ระดับ Legend แบบฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับนะก็บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้ทุกคนต้องไปร่วมสนุกนั่นเองนะครับนะถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena RoV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ จี เอ็ม เขาก็เพิ่งโพสต์มานั่นเองนะครับไม่นานมานี้เนาะก็คือนี่เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมสุดพิเศษในเดือนแห่งความรักแจก skin คู่นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้นะครับทำได้ไม่ยากนะครับเพียงแค่คอมเมนต์นะครับบอกรักเพื่อนหรือคนพิเศษของคุณนะครับและแท็กชื่อใต้โพสต์นะครับชิง skin ระดับ Legend ฟรีนะครับวันนั้นทั้งหมดสิบรางวัลนั่นเองนะครับกติกาก็นี่เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีนะครับมีทั้งหมดห้าข้อนั่นเองนะครับข้อหนึ่งเนาะคอมเมนต์บอกรักเพื่อนหนึ่งคนใต้โพสต์นี้นะครับสองแท็กเพื่อนของคุณนะครับตามด้วย Open ไอ ดี ของคุณและเพื่อนพร้อมระบุชื่อ skin ที่อยากได้นั่นนะครับส่วน skin เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามี skin อะไรบ้างนั่นเองนะครับก็คือนี่นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนสามารถตอบกับ Open ไอ ดี ภายหลังในคอมเมนต์ได้นะครับ skin แตกต่างกันได้นะครับผมนะต้องอยู่ในระดับ Legend เท่านั้นสามนะครับผมนะสามารถร่วมกิจกรรมได้ในทุกช่องทางของ Garena RoV Thailand นั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับสามารถคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมได้ทั้งหมดสี่ช่องทางเลยนะก็คือคนนึงอ่ะเพื่อนๆสามารถไปร่วมสนุกได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆก็จะมีโอกาส ได้มากกว่าคนอื่นเนาะถ้าเกิดสมมติว่าคอมเมนต์แบบทุกอันทุกช่องทางนั่นเองนะครับสี่นะครับนะทำการกดติดตาม follow นะครับผมนะ Garena ROV Thailand ในช่องทางที่คุณเออและเพื่อนร่วมกิจกรรมนะครับต้องติดตามทั้งสองคนด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนาะผู้ชนะที่มีคำบอกรักโดนใจกรรมการมากที่สุดรับไปเลยสกินระดับ Legend คนละหนึ่งสกินนั่นเองนะครับก็จะมีผู้ชนะตามนี้นั่นเองนะครับผมโอเคระยะเวลานะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับนะถึงวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับตอนนี้เนาะก็เหลือเวลาอีก เจ็ดแปด วันนั่นเองนะครับถ้าเกิดนับตั้งแต่วันนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
โอเคนะครับนะก็สำหรับกิจกรรมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับนะตรงนี้เนาะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูเนาะสามารถไปร่วมสนุกได้เลยนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ตรงนี้ทุกคนเออคอมเมนต์ไปเถอะนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆได้มาก็จะเป็นกำไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเออเราก็สามารถร่วมสนุกได้นะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีเนาะจะได้เออมีสิทธิ์ลุ้นแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับสกินระดับ Legend แบบฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับก็จะมีสกินทั้งหมดตามนี้นะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดสี่สกินนะครับก็จะมีนาตาย่านะครับนะซาต้าเอเลนดอร์แล้วก็เซลฟิตนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับวันนั้นสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็มาพูดถึงกิจกรรมของร้านเนาะแล้วก็ฮีโร่แบบฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็กิจกรรมร่วมสนุกของสกิน Legend นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมไปร่วมสนุกกันด้วยได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong.
Focus on yourself first.